ลงไปดูสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ เกิดเหตุคนร้ายประกบยิงสองสามีภรรยาในพื้นที่อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสขณะที่เดินทางกลับบ้านค่ะทำให้สามีเสียชีวิตคาที่ ส่วนภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่นำนางเตือนใจบุญเกลี้ยงอายุ 48 ปีนะคะเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์หลังก่อนหน้านี้ นางเตือนใจถูกคนร้ายตามยิงประกบพร้อมสามี คือนายจรุนศรีจันทร์อายุ 62 ปี บนถนนในหมู่บ้านไอตืองอหมู่ 5 ตำบลศรีสาครอำเภอศรีสาคร โดยนายจรุนเสียชีวิตคาที่ส่วนนางเตือนใจถูกยิงที่ศีรษะบาดเจ็บสาหัส จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางเตือนใจกับสามีขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านจากธุระที่ว่าการอำเภอศรีสาคร เมื่อถึงที่เกิดเหตุมีคนร้าย2คน ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบ และใช้อาวุธปืนพกขนาด 9 มม. ออกมายิงใส่ 6 นัดซ้อน เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ โดยก่อนหน้านี้บุตรสาวของนางเตือนใจเคยถูกคนร้ายประกบยิงเสียชีวิตมาแล้ว เมื่อวันที่ 3 มีนาคมปี 2550ขณะที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางเยือนประเทศมาเลเซียในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ ว่าการเดินทางไปเป็นการเตรียมข้อมูลทั้งหมด แต่ยังไม่มีการจัดตั้งทีมเดินทางไปพูดคุยสันติภาพกับประเทศมาเลเซีย ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ